อ่าตัวนี้เป็นงานบุญเดือนสามที่วัดสักกำแพงใหญ่ วันนี้เป็นคืนแรกนะคะ คืนแรก โอ้โห ของขายเยอะแยะเลย ยังไม่ได้เข้าไปทำบุญเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยางก่อนค่ะยางรอก่อนจะข้าวเด้อ เดี๋ยวจะมาซื้อ มีหลายร้านเลย งานบุญเดือนสามคืนแรก สวยงามมากเลย คำละสิบ ชิม
ที่กรอบทรงเครื่องไหมครับ
เริ่มเก็บบัตรแล้วบ่คะ
ค่ะกำลังจะขายบัตรแล้วจ้า
อ๋อ เสียงอีสานคืนแรก มื้อนี้คืนแรกเลยเนาะค่ะ
แมนค่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเคลียร์คนออกมานะคะเพิ่นจะขายตั๋ว
โอ้ ค่ะค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายหันเนี่ยจะเข้าเลยค่ะ
เอาบ่มาเบิ่งสิ
มาอยู่ค่ะ มาอยู่
มีต้นไม้ มีเรียกว่าเข้ามาได้เย็นสบายนะครับ จะนั่งติดนอกสวรรค์ก็ได้นะครับ นั่งทุกนะครับ นั่งดูตอนตายายใสนะครับที่ได้ของแยกใจนะครับ อย่างการแสดงหมอลำนี้ก็เป็นงาน สว่างนะครับ ประมาณหนึ่งโมงเช้า ดูให้เป็นเหตุเลยนะครับกับปฏิโกเข้าไป ในทางในช่วงการนะครับที่แบบ
ไม่เวลา
ก็เป็นประมาณ นี้จะที่สามนะครับ ก็ขอความเชิญเชิญครับพี่น้อง นะครับอยู่ด้านหน้า
หมดแก้ว หมดแก้ว เอาใหม่เอามาใหม่ Let's go โอ้โห น่ารักจริงๆ ขอบคุณค่ะ ชอบเต้นชอบเต้น หนุ่มๆสาวๆด้านหน้าเวทีมีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มียังไม่มี
ยังไม่มีใช่ไหม เรื่องจริงไหมเนี่ยพี่
อันนี้พูดเรื่องเล่นครับผมโกหกทั้งนั้นเลย
เธอมากับผัวเธอตัวกับไอ้ว่าโสดผัวจะหูมันคงสิโกรธว่าเธอกับไอ้คนบ่ดี คนโทรมาหาสวรรค์นครพิษเมจังแม่นตัวกันจอยเลยผู้สาวอันนี้จังแม่นตาสา และทำให้ได้เข้ามาให้ได้มาส่งให้ได้บอกบอกให้ก็ตกก็ต้องเจอเธอก็ต้องกันจริงแต่บนจะรีบตัดสินใจจะบอกมีหรอกจะบอกต้องรีบต่อไปโอเคกับเพื่อนกันได้ของพ่อมาเจอกับเธอที่ไหนที่ปาร์ตี้ลองพูดสิดีก็ดีทำไมกับมันบอกมีจะบอกกับไอ้กับพ่อไปสิบอกสิบอกไปสิเป็นยังไงกับพ่อตายพ่อตายก็เป็นวิชาละพ่อตายว่าไงก็เป็นวิชาละว่าไงว่าไปสิก็เฮอติดใจแน่ทางเราคงจะกันแน่ทางผู้สาวสกลนครเหตุอายหัวใจฉันลอยหักหักไอ้มีแต่ก่อนนี่น้องสิมองจะมากับผัว
คณะเสียงอีสานคืนแรกนะคะวันนี้ วันนี้ระบบ
มาเยอะนะครับ มาหลายท่านแล้ว ก็มาจากบ้านหนองตะเตงบ้างจากกำแพงบ้าง ว่าเราแล้วว่างๆก็มาเข้าส่วนบริจาค
เสียงอีสานนกน้อย
ให้ทางวัดเรา
อุไรพร
ก็ได้รวบรวมข้าวเปลือกไปขาย